แล้วแววตาของพรายมนก็เปลี่ยนเป็นสีแดงฉานอย่างเห็นได้ชัด ราวกับถูกบางอย่างสิงและควบคุม จนทุกคนรวมถึงดอยได้เห็นกับตาว่า มีร่างของบางสิ่งที่มีลักษณะเหมือนกลุ่มควันที่เกาะกลุ่มกัน และมันก็กลายเป็นร่างของมนุษย์ตัวสีดำในตาสีแดง กำลังขี่และควบคุมพรายมนอยู่ ส่วนคนที่ขี่ช้างก่อนหน้านี้ก็ถูกผลักให้ตกลงมาจากหลังช้างได้รับบาดเจ็บ พรายมนส่งเสียงร้องดังลั่นไปทั่ว ก่อนจะยกขาหน้าขึ้นทั้งสองข้าง กระทืบมันลง จนทุกคนรู้สึกได้ถึงความสั่นสะเทือน ก่อนจะวิ่งออกไปจากบริเวณนั้น และทุกคนก็รีบตามพรายมนไป พรายมนที่ตกมันคลุ้มคลั่ง วิ่งมาใจกลาง